นี่จะเป็น อี พี พิเศษพาไปไหว้
วัดแขก
วัดแข ก ค่ะ เมย์ร้อนไม่สนใจเฮียอะไรเลย
นี่ก็ร้อนค่ะ ไม่ไหวแล้ว หน้าดำแล้ว
ร้อนมาก ไปตามเพื่อนกลับมาอีกแล้ว
ใช่แล้ว
วันนี้เราจะพาไปวัดแขกไปไหว้พระขอพร
ใช่
จะได้ปังปังซีวูเปร
ปังปังเลยนะ
ปังปังซีวูเปร ฝรั่งเศสป่ะปังปังซีวูเปรนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปขอพรให้คนมาดูคลิปเราเยอะๆ
ใช่
นี่วัดแขกก็ขึ้นชื่อเนาะในการที่แบบว่าเราจะไปขออะไรสักอย่าง ใช่ไหมเมย์เคยไปแล้วรีวิวให้ฟังหน่อย
ใช่ใช่ ไม่เคย
ไม่เคยไปหรอแต่ก็อยู่ใกล้
เออเคยไปที่อื่น
อ๋อ เคยอยู่ แต่อยู่ใกล้บ้านมันมากเลยนะ
เออ
<laughs> วัดแขกอยู่ อยู่ไหนนะสีลม
ใช่สีลม
วัดแขกสีลม เชื่อว่าทุกคนก็เคยได้ยินแหละวัดแขกอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแบบ มันเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่แบบเป็นสิริเออ
ศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็นับถือ นับถืออยู่แต่ค่ะ
นับถือเทพ
เออนับถือเทพ
อย่างเช่นแบบพระแม่อุมา
อืม
พระพิฆเน
อ่า
ศพระศิวะเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันก็ดี นี่เรากำลังขับไปนะคะ
ใช่แล้วแต่คือแบบปกติมันจะไม่มีที่จอดไงแต่อันนี้ลอง
นี่
search มันขึ้นว่าที่จอดรถวัดแขกก็เลยจะลองไปดู
อืม เออ
เดินแล้วก็เดินอีกสามร้อยเมตรก็จะถึงวัดแขกเลย
ใช่ นี่เป็นเวลาสามโมงครึ่ง สามโมงครึ่งนี่เราก็นัดพลอยไว้ที่วัดแขก
เออ
เดี๋ยวก็จะไปเจอพลอยที่วัดแขกนะคะ
เออ
ไปเดี๋ยวเราจะพาให้ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปดูดีกว่าว่าเราจอดรถเสร็จ แล้วเดินไปอีกสามร้อยเมตร มันจะประมาณไหน เผื่อบางคนที่เอออยากไปแต่ก็ไม่รู้ว่าแบบมันจอดรถที่ไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะพาไป
เออ
แล้ววิธีการไหว้ขอพรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราจะทำให้ดู
ใช่
เออ โอเคค่ะไปเจอกันที่วัด
โอเคค่ะเจอกั น
ค่ะ ถึงที่จอดรถแล้วนะคะ ร้อนมาก พอแล้ว ไปค่ะ ไปวัดแขกกัน อันนี้คือแต่งตัวเข้าธีมกันสุดๆเลย ขาวดำ
มีร่มไหม
อีเหี้ย นะคะ ใส่มาสก์ก่อน ถือแป๊บนึงเลยใส่มาสก์แป๊บนึง
ร้อนอะ
ร้อนสัตว์ อันนี้พูดออกอากาศไม่ได้นะคะ ร้อนเกิน ลืมเอาหมวกลงมาวะ ลุงนี้น่าจะหยิบแว่นเอ้ยน่าจะหยิบโล่มอ่ะ อากาศร้อนมากค่ะ กลับไปต้องไปฉีดวิตามินแล้วค่ะ
เออ
ขอสปอนเซอร์คลินิกฉีดวิตามินหน่อยค่ะ
ขอสู้ตัวเอง
ไม่ไหวแล้ว
ขาสั้นเลยไม่ทัน ร้อนมาก มา นี่กำลังเขาบอกว่าเดินไปอีกสามร้อยเมตรจะถึงวัดนะคะ ร้อนมากเนี่ยร้อนที่เนี่ย เดี๋ยวนะคะ ลองดูคนเดิน นี่คืออย่างรถก็ติดอยู่ ไปค่ะ นี่คืออะไรคะพลอยเราเดินไปไหนเนี่ย
ไปวัดแขกค่ะ
เมย์ร้อนไม่สนใจเฮียอะไรเลย
นี่ก็ร้อนค่ะ
ร้อนเฮีย
ไม่ไหวแล้ว หน้าดำแล้ว
โอ้ เดี๋ยวหน้ามานะคะเข้าทางไหน มานะคะ โอ้ ไม่ไหว เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนะร้อน ก่อนถึงวัดมันแวะกินอีกแล้ว อาม่า
ได้ได้
มาเบเกอรี่ สั่งขนมค่ะ
มีอะไรบ้างไหมเดี๋ยวแบบ
จะตามได้เลย
ไม่ได้กินนาน
เป็นแพ็คละห้าชิ้น
เอาเอ เอาพรุ่งนี้ใช่ไหม ค่ะ เอ่อ ค่ะ
เอาอะไรบ้างคะ
เอาหมูแดง
แดงกี่แพ็คดีคะ
แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งมีห้าใช่ค่ะ
โอ๊ย ร้อนเนี่ย ร้อนจริงค่ะ
ถ้าแพ็คค้าด้วยได้ปะถ้าค้าเป็นกล่องใหญ่จะมีสังขยาห้าชิ้นแล้วก็
เมย์สั่งขนม
เป็นต้มหวานค่ะ
ขึ้นชื่อแถวนี้นะคะอาม่า
เอาเอ
ชื่อร้านอาม่า
ห้ากล่องห้ากล่อง สังขยาเขียวกล่องหนึ่งสังขยาเขียวกล่องหนึ่งค่ะแล้วก็เอา แฮมชีสอีกกล่อง
แนะนำร้านนี้อร่อยไหม
ร้านนี้อร่อยชื่อเมเม่
แต่ว่ามันไม่มีขายแล้วสิตอนนี้ใช่ปะ
เออมันหมดแล้วมันหมดเร็ว
โหเร็วจ้ะ
อดกินอ่ะ อด
เดี๋ยวขอโอนได้ไหม
ขอหลบในร้านหน่อยนะคะ
นี่อันนี้
เมนู ให้ดูเมนู เมย์ก็เกือบจะเหมาแล้วนะคะ อยู่แถว ร้านนี้อยู่นี่เลย สถานทูตพม่า
ก่อนก่อนเลี้ยวซ้ายไปสถานทูตพม่า
อ่าโอเค อร่อย เมย์ confirm เมเม่ไปตามเพื่อนการันตี
เมเม่ confirm
ไป เราจะ
ร้านนี้มาชอบมากๆมาม่าของเมเม่
อืม มาม่าชอบมากๆ โอ้ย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 
อ๋อก็บอกได้เลยว่าอยู่ก่อนถึงวัดแขกนิดนึง
เออ ก่อนถึงวัดแขกนะคะ มาเทวี เขาก็จะมีมาตรการก่อนเข้าไปนะคะ ห้ามเหยียบ
เออนายอ่ะค่ะ
อ๋อค่ะ ได้ โอ้โห ขอบคุณค่ะ
พูดจะน่ากลัวเลย
เออ เดี๋ยวเราก็จะพาไหว้
งดถ่าย ภาพองค์พระต่างๆในโบสถ์
เทียบ คือเขาห้ามถ่ายนะคะ เราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวถ้า ยังไงเราเสร็จแล้วอ่ะ
จุดไหนที่ถ่ายได้ถ้าจุดไหนที่ถ่ายได้ก็จะถ่าย
เออ ถ้าไม่งั้นก็เดี๋ยวก็ไปเจอกันตอนที่แบบไหว้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างแล้วกัน ไปเจอกันนะคะ
โอเค ใส่รองเท้าปะ
พวกเราก็ได้แต่อยู่ตรงมุมนี้ <laughs> คนเยอะมาก วันธรรมดาก็คนเยอะนะคะ
อืม
ไป
ไปเดินกลับ
ไปเดินกลับนะคะ นี่ก็เราจะเดินกลับ เรื่องนี้ก็ถ่าย
เนี่ย หนึ่ง มา เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งถ่ายรูปก่อน
เออ นี่จะเป็น อี พี พิเศษพาไปไหว้ เหล่าองค์เทพนะคะ ที่วัดอะไรนะ วัดแขก
วัดแขก
อืมที่วัดแขก เดี๋ยวถ้ามีที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนอีก พวกเราก็จะไปนะคะ เพราะว่าพวกเราก็ <laughs> สายมูเหมือนกัน <laughs> เราก็สายมูนะคะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วใช่เลย ก็อ่ะ ปิดคลิปให้หน่อยค่ะแม่
ก็ฝากไปตามเพื่อน Channel ด้วยนะคะ กด เอ่อ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ค่ะ ตามลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ
อย่าลืม
ไปแวะ
อ่ะ
อย่าลืมนะ ห้าม ห้ามไปกดช่องอื่นนะ กดช่องเรานะรู้เปล่า แล้วเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน
แล้วค่อย